เห็ดผึ้งแดงดอกแรกครับ ดอกแรกแหกหมานของเฮาพี่น้อง
ดอกงามมันนะ จูมกำลังงามเลยนะ ป๊าด มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ เพิ่นยังอันนี้อยู่นะ บ่ทันเฒ่าอยู่จ้ะ
พ้ออยู่นี่อีกหมู่หนึ่งครับพี่น้อง สามสี่ดอกเนาะอยู่นี่
จ้า
เพิ่นสิออกบ่หลายบ่เนาะ เห็ดปวกตาบอีกครับ กำลังงามเลยเนาะ
จ้า มีดอกเดียวเนาะ จูมกำลังงามเลยจ้ะ เห็ดกอแดงเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าคือเก่าแล้วจ้า ก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า ว่าสิหมานอีหยังกันแน่ ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันในเช้าวันที่ 26 สิงหาคม ปี พ.ศ. 2565 ครับ พิกัดเฮากับป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลแอ่งข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องไปหาเลาะเบิ่งเห็ดคือเก่าครับ มื้อนี้ก็อาจสิได้ขุดมันไปนำพี่น้อง คันเห็ดบ่มีก็สิได้ขุดมันล่ะครับมื้อนี้ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิได้เห็ดหยังแหน่ครับ เห็ดผึ้งแดงดอกแรกครับ ดอกแรกแหกหมานของเฮาพี่น้อง
ดอกงามมันเนาะ
เพิ่นเป็นแดงง่อยตอเนาะ
จ้ะ
เพิ่นบ่ได้ง่อยตอครับดอกนี้
ง่อย
จั่งใดคือออกอยู่ในดินเนาะ
เห็ดกอแดงจ้ะ ดอกแบบใหญ่เนาะ
ผึ้งไข่ผึ้งขาวครับ
ดอกหนึ่งจ้ะ เหลือดอกละครึ่งเนาะ ผึ้งไข่อีกจ้ะ กำลังจูมเลยเนาะ อีกจูมหนึ่งจ้ะ
เพิ่นออกห่างๆ เนาะ
จ้ะ
แต่ก็ยังมีดอกน้อยดอกอันนี้เพิ่นอยู่เนาะ สาวก้อย
จ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
จูมกำลังงามเลยเนาะ ป๊าด มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ เพิ่นยังอันนี้อยู่นะ บ่ทันเฒ่าอยู่จ้ะ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
ระโงกเหลืองอีกจูมหนึ่งครับ
จูมงามๆ เลยเนาะ
พ้ออยู่นี่อีกหมู่หนึ่งครับพี่น้อง สามสี่ดอกเนาะอยู่นี่
จ้า
เพิ่นสิออกบ่หลายบ่เนาะ หมู่บ่ใหญ่เนาะ
ห่างๆ เนาะ ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ จูมใหญ่ๆ เนาะ
จูมหนึ่งครับ
บานเนาะ
บ่ได้เข้ามาเบิ่งเนาะเมื่อวาน ดอกใดเปื่อยก็สิเอาไว้เนาะ
จ้ะ
เอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไปอีกครับ
อีกจูมหนึ่งจ้ะ อ๋อ รอบนี้คือสิออกบ่หลายเนาะบ่าวนัด
เห็ดปวกตาบอีกครับ กำลังงามเลยเนาะ
จ้ะ มีดอกเดียวเนาะ
เพิ่นบ่ค่อยออกเป็นหมู่เนาะ
หม่องละดอกจ้ะ แต่ว่าดอกงามเพิ่นจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งดำจ้ะ จูมกำลังงามเลยจ้ะ เห็ดกอแดงเนาะ
ผึ้งดำอีกดอกหนึ่งครับ สามดอกครับอยู่นี่
กำลังเป็นจูมเนาะ ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ ขาลายอีกจ้ะ ดอกเพิ่นจนบานเนาะ นี่จ้ะ ลักษณะของใบเนาะ ให้บ่าวนัดขุดจ้ะ
หัวแรกก็คือแท้เนาะ สักก่อน หัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ ลักษณะหัวเนาะ
โอ้ย
หัวใหญ่แฮงเนาะ
หัวใหญ่แฮงเนาะหัวนี่
ได้บ่สุดจ้ะ
เพิ่นคาเครือไม้ครับ
หัวยางงามเลยจ้ะพี่น้อง ใหญ่เนาะ
หัวใหญ่เนาะหัวนี่
เครือนี้ก็ใหญ่คือกันจ้ะ มันแต่คาฮากไม้เนาะ
เครือบางหันมันติดฮากไม้เนาะ ดึงบ่ขึ้นครับ ขุดลงไปก็คาฮากไม้ ได้บ่สุดซ้ำ คันสุดของสิงามเนาะ หัวใหญ่ซ้ำเนาะ
หัวยางใหญ่เลยเนาะ
ปาดพี่น้อง หัวนี่ หัวเก่าเพิ่นว่านี่
หัวงามเนาะ
ตุดบ่ขาดเลย ยอมมาเบิดเครือเลยเนาะ
เอาอันนั้นเอาเครือเพิ่นไว้ให้มันอันนี้นะ
โอ้ย
โอ้ย พี่น้อง นี่ปาดเครือเพิ่นออกเนาะ หัวงามแฮงจ้ะพี่น้อง
โอ้ย
ใหญ่เต็มที่เลยเนาะ
หัวใหญ่แฮงเนาะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวจ้ะ เป็นหัวเก่าเพิ่นเนาะ
อันนี้หัวเก่าเพิ่นเนาะ
เอาฝังไว้บ่าวนัด ถมเพิ่นไว้คือเก่าจ้ะ
ให้เพิ่นเกิดอีกเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเพิ่นก็เกิดอีกครับ
ปีหน้าเนาะ
ปีหน้าเพิ่นก็ป่งหัวใหม่เนาะ
มันนกมันเทียนนี่ก็เหนียวหนึบดีจ้ะ ไปเฮ็ดของหวานก็แซ่บเนาะ หัวนี่ก็ใหญ่เติบจ้ะพี่น้อง หัวงามดีเนาะ ได้บ่
เอามีดมาปาด โอ้ปานนั้นบ่สุดเด้อพี่น้อง
คือสิยาวแฮงเนาะ
โอ้ย แต่ซ้ำนี่ก็สิสุดดามเสียมแล้วเนาะ โอ้ยหัวงามซ้ำพี่น้อง
หัวงามแฮงจ้ะ
หัวยาวซ้ำเนาะ โอ้เสียดายหัว
เหนียวดีจ้ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดของหวานกะแซ่บจ้ะ มันนกมันเทียนเนาะ
เครือนี่ก็คือจังใหญ่อยู่เนาะ
จ้ะ มันขาหักไหมซะบ่
สับลงก็ติด เอาไม้ตึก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 
โอ้ยยาวขนาดจ้ะพี่น้อง
หัวงามซ้ำเนาะ
จ้ะ
โอ้ย ยาวอาดลาดเลยครับ
ความยาวจ้ะ
มันสิเป็นแขนเพิ่นเนาะ หัวเก่าครับ ลงมาหอดเหงาเพิ่นเครือน้อยๆเนาะ
ทั้งเทิงหมกใหญ่เนาะ
จับลงสิมันไปหากไม้ซะเนาะ หัวบ่ใหญ่ซ้ำพี่น้อง เครือบักใหญ่นะ มาหอดเหงาเพิ่นแล้วเครือน้อยๆ เครือนี้ก็บ่ใหญ่แห้งเนาะ
จ้ะ
นี่ครับหัวสิใหญ่บ่ แต่ว่าหันเครือบักใหญ่หัวน้อยๆเนาะ
บางเครือก็บ่ทันลงหัวปานใดเนาะ
ว่าแต่หัวสิใหญ่เนาะ
หัวน้อยหัวใหญ่ปนกันไปเนาะ หักไม้บ่
สมกับเครือหน่อยเนาะ
จ้ะ หัวเพิ่นก็ใหญ่เติบอยู่เนาะ
บ่น้อยปานใดนี่เนาะ
หัวงามอยู่จ้ะ
ลองเบิ่งเนาะ เครือน้อย บางหันคือจั่งมีหัวกว่าเครือใหญ่
บางหันหัวงามอยู่จ้ะ เพิ่นลงหัวแล้วเนาะ ฮากไม้ขนาดบ่ บ่าวนัด
ฮากไม้บักใหญ่ชอบคอย
หัวงามอยู่เนาะ
หัวสมกับเครือแล้วเนาะ
เครือเพิ่นบ่ใหญ่จ้ะ
เอ้า คือหันลงหัวบ่เนาะ หักเนาะเพิ่น
ป๊าดพี่น้อง
ขุดมันไปมันมา มาพ้อเห็ดเนาะเพิ่น
เกือบเหยียบจ้ะพี่น้อง จูมใหญ่เนาะ
โอ้เนาะ
เห็นจูมเดียวจ้ะ เห็ดระโงกเหลือง
โอ้ จูม
ตอนสอนทั้งน้องบ่าวนัด สับบ่เนี่ย
จักว่าสับถืกจั่งใดพี่น้อง หัวหักซ้ำ
หัวงามอยู่เนาะ
ระโงกอีกสองจูมครับ
เพิ่นถึกแดดเนาะ
สีเพิ่นซีดไปเลยเนาะ
สีเพิ่นจนเป็นสีดาราเลยเนาะ
ขี่รถมาเห็นอยู่ข้างทางพอดีเนาะ สิออกเมือล่ะครับ
จูมหนึ่งจ้ะ
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้ะพี่น้อง เห็ดเฮาก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ ก็สิได้เป็นเห็ดผึ้งไข่ เห็ดผึ้งดำจ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย ก็ได้เห็ดระโงกนำจ้ะ เห็ดกอจ้ะ เห็ดปวกตาบเฮาก็ได้ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง มันนกมันเทียนเฮาก็ได้ 2 โลอยู่จ้ะ มีแต่หัวงามๆ เลยจ้ะ หัวใหญ่แฮงเนาะ เอาไปเฮ็ดของหวานก็แซ่บจ้ะพี่น้อง เหนียวหนึบจ้ะ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะ พิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้า คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 26 สิงหาคม ปี พ.ศ. 65 มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง หมานทั้งเห็ดทั้งมันครับมื้อนี้ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยคลิปใหม่ต่อไปครับ ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ